ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของผมอีกครั้งนะครับทุกคน ขอบคุณมาก ๆ ที่กลับมารับชมคลิปของเราในวันนี้สำหรับใครที่เป็นคนรักรถ SUV แบบแข็งแรงทนทาน และพร้อมลุยทั้งในเมืองและนอกเมือง วันนี้ผมมีรถอีกรุ่นที่น่าสนใจมาก ๆ ในปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งหลายคนรอคอย นั่นก็คือ สองพันยี่สิบหก Mitsubishi Pajero Sport ก่อนที่เราจะลุยเข้ารายละเอียดทั้งหมด อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ พร้อมเปิดแจ้งเตือนกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปรถใหม่ รีวิวแรงๆ และข้อมูลที่ช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้น รถ SUV จาก Mitsubishi รุ่นนี้เป็นรุ่นที่หลายคนยอมรับเรื่องความทนทาน ความลุย และการใช้งานที่ครอบคลุมมากที่สุดรุ่นหนึ่งของตลาด ด้วย ดี เอ็น เอ ของ Pajero ยุคคลาสสิกที่ได้รับความไว้วางใจมาอย่างยาวนาน และในปี สองพันยี่สิบหก นี้ Pajero Sport ถูกพัฒนาต่อยอดขึ้น ให้ทั้งดูดีขึ้น ทันสมัยขึ้น รวมไปถึงการตอบโจทย์การใช้งานได้ครบทุกด้าน เมื่อมองจากภายนอก ภาพรวมของ Pajero Sport เวอร์ชันปี สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกที่แข็งแรงแต่หรูตั้งแต่แรกเห็น ดีไซน์ด้านหน้าของตัวรถได้รับการออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยวและเป็นสปอร์ตมากขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมโลโก้ Mitsubishi ที่โดดเด่น ไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ ให้ความสว่างชัดทั้งกลางวันและกลางคืน จุดนี้เป็นเรื่องสำคัญ เพราะไฟ แอล อี ดี ที่ดีจะช่วยเพิ่มทั้งความปลอดภัยและความสวยงามไปพร้อมๆกัน ด้านข้างของตัวรถออกแบบให้ดูยาวและสมส่วน เส้นสายที่ชัดเจนทำให้ตัวรถดูน่าเกรงขามขึ้น ซุ้มล้อถูกเสริมกรอบพลาสติกเพิ่มความแข็งแรงและลดริ้วรอย ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่ให้ความรู้สึกสปอร์ตและพร้อมลุย ส่วนด้านหลังถูกออกแบบให้ดูพรีเมียม แต่ยังคงเอกลักษณ์ของ Pajero เอาไว้อย่างครบถ้วน ไฟท้าย แอล อี ดี ที่ชัดเจนทำให้ภาพรวมของตัวรถดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายใน สิ่งแรกที่คุณจะสัมผัสได้คือความกว้างและความเป็นระเบียบ ห้องโดยสารได้รับการออกแบบให้รองรับการใช้งานจริง วัสดุภายในมีคุณภาพ ให้ความรู้สึกนุ่มและทนทาน เบาะนั่งออกแบบมาให้รองรับสรีระได้ดี ทำให้การเดินทางไกลไม่ใช่เรื่องทรมาน ไม่ว่าจะเป็นผู้ขับหรือผู้โดยสาร พื้นที่ภายในกว้างขวางทั้งแถวหน้าและแถวหลัง คอนโซลกลางถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบ ไม่รกและใช้งานง่าย หน้าจอระบบสัมผัสขนาดใหญ่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเป็นเรื่องง่าย ไม่ว่าจะเป็นการใช้แอปนำทาง ฟังเพลง หรือโทรออกโทรเข้า ระบบแสดงผลชัดเจน และเมื่อมองแผงหน้าปัดก็มีมาตรวักที่อ่านง่าย ทำให้คุณสามารถดูข้อมูลสำคัญของการขับขี่ได้ทันที ตำแหน่งการนั่งของผู้ขับถูกออกแบบมาให้นั่งสบาย และมองเห็นถนนได้ชัดเจน การจัดวางปุ่มและฟังก์ชันต่างๆ อยู่ในตำแหน่งที่เข้าถึงได้ง่าย โดยไม่ต้องละสายตาจากถนน พื้นที่โดยสารตอนหลังของ Pajero Sport ก็ถือเป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่ง สามารถรองรับคนตัวสูงได้อย่างสบาย ไม่อึดอัดและมีพื้นที่เหนือศีรษะที่เพียงพอ แม้จะเดินทางไกลหลายชั่วโมงก็ยังคงรู้สึกสบาย พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายช่วยให้คุณสามารถใส่กระเป๋าเดินทาง อุปกรณ์ต่างๆ หรือสัมภาระขนาดใหญ่ได้อย่างสบาย ในด้านสมรรถนะ สองพันยี่สิบหก Mitsubishi Pajero Sport มาพร้อมเครื่องยนต์ใหม่ที่ให้ทั้งพละกำลังและความประหยัด เครื่องยนต์ตอบสนองได้ทันใจ พร้อมแรงบิดที่ดีตั้งแต่รอบต่ำ เหมาะทั้งการขับในเมืองและนอกเมือง ระบบส่งกำลังทำงานได้ราบรื่น ไม่กระตุก ช่วยให้การขับขี่เป็นไปอย่างง่ายและมั่นใจ ระบบช่วงล่างถูกเซตมาให้รองรับทั้งการขับขี่บนถนนทั่วไปและเส้นทางแบบไม่เรียบ ทำให้การผ่านถนนขรุขระหรือหลุมบ่อในเมืองไม่รู้สึกกระด้างจนเกินไป พวงมาลัยมีความแม่นยำ ควบคุมง่าย และให้ความมั่นใจในการขับขี่ทั้งในเมืองและการเดินทางไกล สำหรับคนที่ชอบลุย Mitsubishi Pajero Sport ก็มีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อให้เลือกในบางรุ่น ซึ่งช่วยเพิ่มสมรรถนะการลุยในเส้นทางแบบธรรมชาติ ทางดิน ทางโคลน หรือทางที่ไม่เรียบ ทำให้รถคันนี้มีความสามารถรอบด้าน ไม่ใช่แค่รถ SUV สำหรับขับในเมือง เรื่องความปลอดภัย Pajero Sport ปี สองพันยี่สิบหก ก็จัดเต็ม โดยระบบช่วยขับขี่และความปลอดภัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรก ระบบควบคุมเสถียรภาพ ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน และระบบถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่ง ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้ทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร ในด้านการใช้งานจริง Mitsubishi Pajero Sport ถือเป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งครอบครัว คนที่ต้องการรถสำหรับเดินทางไกล หรือคนที่อยากได้รถ SUV ที่พร้อมลุยได้ในทุกสถานการณ์ รถคันนี้สามารถทำได้ทั้งหมด โดยไม่ต้องตกอยู่ในคำว่ารถใช้งานทั่วไปเท่านั้น เรื่องความคุ้มค่า Pajero Sport มีชื่อเสียงในเรื่องความทนทาน ดูแลรักษาง่าย ค่าใช้จ่ายไม่สูงเกินไป และอะไหล่หาได้ง่าย ทำให้รถรุ่นนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่กำลังมองหารถ SUV ระยะยาว ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานทุกวัน หรือการเดินทางไกลหลาย ๆ ครั้ง ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานำรีวิวรถแบบนี้มาให้คุณรับชมอีก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ